เช็ดหน้าไว้นะ
งั้น
สวัสดียามค่ำคืน
ตอนนี้เราถ่ายทอดสดเลทไป8 นาที6 นาที8 นาที เพราะว่าเรามัวแต่เซ็ตกล้องเนาะ
ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 สวัสดีเนาะ รอนานมากแล้ว
<laughs> ขอโทษค่ะ
เร็วเร็วเร็ว ตอนนี้มา 230 คนแล้ว
เร็วมาก
เดี๋ยวให้ครบ 1,000 ก่อนจะเล่า รีบกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาเลย ใกล้ละ ใกล้ละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง วันนี้เลิฟกับแม่ ภาพอาจจะไม่ชัด เพราะว่าเรากะว่าจะทำให้มันสลัวสลัว
ไม่ปิดเถอะไอคนนั่งอยู่ก็หลอน ปิดเถอะ ว้ายเร็ว
วันนี้เราจะมาทำเราจะมาเล่าเรื่องผีตามที่สัญญาไว้ เพราะว่าน้องๆหลายคนอยากให้แม่ เล่าเรื่องผีเนาะ พ่อกดกล้องลงให้หน่อยได้ไหม รอแป๊บนึงนะ
แม่หนูก็กลัว
เลิฟก็กลัวผี สวัสดีค่ะอ่านหน่อยอ่านจ้า
แล้วก็เลยต้องเอาโปเกมอนมา
อ่านจ้า เล่าเลย เล่าเลย อ่ะ โอเค โอเค ตอนนี้ 300 กว่าคนแล้ว
อ่ะใช่ก็แหละเล่าก่อน
จริงๆแค่นี้แม่ก็เล่าแล้วแหละ
<laughs>
อ่ะ เรื่องนี้
ปิดเสียงผีกันไหม
ไม่รู้นะ ไม่ปิดหรอกเพื่อความบันเทิง อ่ะ เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย
แม่ค่ะพี่หนูได้ไหมมันใกล้พ่ออะ
<laughs> เลิฟกลัว เร็วเพื่อนรอฟังอยู่ ทีเนี้ยใครอยู่ดูเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอยู่ที่หน้าต่างอุ๊ยโอ้ยเงาตัวเอง
อ่ะเล่าแล้วนะ เล่าแล้วนะ
นะ
เรื่องผีใต้สะพาน ใครที่เคยสังเกตไหม ที่มีบ้านเนี่ย แล้วก็มีสะพานอยู่ใกล้ๆ หรือเคยนั่งรถไปแล้วแบบว่า เห็นสะพานอะบางสะพานเนี่ย บางอันเนี่ย จะมีศาลอยู่ตรงตีนสะพาน ใครเคยเห็นบ้าง ใช่ ถ้าใครเคยเห็นนะ สมัยนี้จะไม่ค่อยมีแล้ว
แม่น้องๆบอกให้ปิดเสียง
สมัยนี้จะไม่ค่อยมีแล้ว
อ่ะปิดก็ได้ปิดก็ได้ ปิดไหม อ่ะปิดแล้ว
เพราะเปิดอันอื่น เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้ว เมื่อก่อนอ่ะจะเป็นสะพานไม้สะพานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะมีศาลอยู่ข้างๆ รู้ไหมว่าทำไมถึงมีศาลตอนเด็กๆเนี่ย
ไม่รู้
มีคนแก่นะ บอกแม่กับแม่มา ตอนเด็กๆกับแม่จะเห็นมากเลยทุกสะพานแม่งต้องมีศาลน่ะ เรื่องของเรื่องมันก็คือว่า เวลาเขาสร้างสะพานกันน่ะ แล้วถ้าสะพานไหนที่เขากำลังสร้างอยู่เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานา ไม่ว่าระหว่างการสร้าง มีเจ้าหน้าที่เนี่ยตกลงมาตาย มีเจ้าหน้าที่เนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ คนงานตกลงมาตายบ้าง มีอุบัติเหตุบ้าง มีการทำงานที่มันไม่เสร็จสมบูรณ์บ้าง เยอะแยะเลย ทำให้มันเกิดอุปสรรค แล้วก็เขาก็จะสันนิษฐานเลยว่าสะพานนี้มีเจ้าที่ และเจ้าที่เนี่ยแหละ ที่จะเป็นคนที่ ทำให้สะพานในการสร้างเนี่ย ไม่สามารถสร้างเสร็จได้ เจ้าที่ตรงนั้นจะแรงมาก เจ้าที่เนี่ยเขาก็จะกลั่นแกล้งจนทำให้ พวกคนงานเนี่ยไม่สามารถสร้างสะพานได้ตกลงมาตายบ้าง ตีกันตายบ้าง เมาแทงกันตายบ้าง แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็เลยต้องสร้างศาลที่ตีนสะพาน ต้องสร้างศาลที่ตีนสะพาน แล้วก็เขาต้องหาเจ้าที่คนใหม่มาอยู่ในศาล ตอนเด็กๆ เจ้าที่คนใหม่คือ เขาเนี่ยจะไปหลอก เด็กๆ ที่เดินเล่นอยู่แถวๆนั้นแหละ หลอกเด็กๆว่าไปกินขนมไหม ถ้าใครหลงกลนะ เด็กผู้หญิง1คน เด็กผู้ชาย1คน 2คนนะ ต้องมี2คนนะ เพราะสะพานหนึ่งต้องมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่คนละฝั่ง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไปหลอกมากินขนม พอกินขนมแล้วเนี่ยก็พามาเลี้ยงขนมอย่างดีเลยทุกอย่างเลย เสร็จแล้วเนี่ย พอได้ที่แล้ว น้องอ้วนสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะฆ่าเพื่อเอา ดวงวิญญาณทั้งสองดวงเนี่ยมาตั้งเป็นศาล เพื่อให้คอยปกปักรักษาสะพานอันนี้ไว้แทนเจ้าที่ที่รุนแรงแล้วสะพานอันนั้นเนี่ยที่เขาสร้างเนี่ยมันจะสามารถสร้างเสร็จได้ ตอนเด็กๆนะ เวลาแม่เดินอย่างเงี้ยตอนที่แบบว่าใกล้ มีสะพานตรงไหนที่จะสร้างเนี่ย แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไม่ดูเลยเอ้ยแม่จะไม่เข้าใกล้เลยเพราะว่า ยายของเลิฟจะบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะ เพราะว่าเห็นไหมเขาสร้างสะพานแล้วคอยดูสิมันจะมีศาล ใช่ใครแถวบ้านใครบ้างที่มีสะพาน
เดี๋ยวมันไม่ใช่สะพานมันไม่ใช่สะพานแบบรถผ่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สะพานรถผ่านสิ
เอ้า
สะพานใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆเล็กๆข้างแม่น้ำอะไรก็แล้วแต่
สะพานตามมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ย แม่คนบอกปิดเสียงเต็มเลยอะ
เออแม่เบาเสียงละ แถวบ้านใครมีสะพานบ้างแล้วมีศาลอยู่เล็กๆอยู่มีไหม
แถวบ้านเราไม่มีเนาะ
มี
เอาจริงตรงไหนอะ
ที่นครสวรรค์นะก็มี
อ๋อ
จริงๆ ใครมีใช่ไหมนี่มีบอกมีแล้ว My Shop บอกมี หนูมีนี่ทัน
หนูมี
เห็นปะ มันจะมีศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยพยายามอย่าเดินไปไหนคนเดียวเพราะว่าคนที่สร้างสะพานเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยมันคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรเขามีวิชาอาคมเยอะแยะมากมายแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแหละ
แม่บอกว่าอันใครนะในครอบครัวแม่ที่แบบมีวิชาอาคมอะไรเยอะมาก
อ๋อปู่ทวดของเลิฟเขาจะมีวิชาอาคมเยอะ นั่นแหละ
เคยเล่าให้ฟังว่ามีอะไรคาถาเล่มคาถาอะไรเต็มไปหมดที่แม่เคยเจอเนี่ย
ใช่ตอนเด็กๆกับแม่เคยไปอยู่กับปู่ตอนวันเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมอย่างเงี้ยก็เป็นทวดของเลิฟนะปู่เขาจะมีแบบว่าคาถา ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคาถามีสมุนไพรมีอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีคาถาหมดเลยแล้วเขาก็จะรู้ล่วงหน้า เขาก็จะสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาอันเนี้ยน่ากลัวเวลาแม่ไปบ้านเขาอย่างเงี้ย
อุ้ยตรงสะพานหนูมีศาลเมื่อกี้
ใช่ คนที่สะพานมีศาลน่ะคือถ้าเป็นสมัยก่อนลองไปถามคนแก่คนเฒ่าเนาะเขาเล่ากันมาอีกทีนึง ใช่ต้องลองไปถามคนแก่พวกยายพวกอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีนึงนะว่าเขาบอกแม่ตั้งแต่เด็กๆเลยเขาบอกเลยว่า
ปิดเสียง
เขาเนี่ยการที่เรา
น่ากลัว
สร้างสะพานขึ้นมาเนี่ยเราต้องไปหลอกเด็กก่อน
ปิดเสียงเลยค่ะปิดเสียงได้ไหม
ถามยายถามหรือยังใครถามยายแล้วยายเคยได้ยินไหม ไม่รู้สิแม่อันนี้แม่ก็คือฟังคนแก่เขาเล่ามาอีกทีนึง ใครยังฟังอยู่บ้าง นั่นแหละหนูมีศาลมีเห็นไหม สังเกตไหมบางสะพานเนี่ยจะมีศาลบางสะพานไม่มีศาล แปลกนะเคยสังเกตปะ ไออันที่มีศาลแล้วน่ากลัวคือสร้างไม่เสร็จสักทีนึงอ่ะมีอะไรเยอะแยะมากมายทำให้เป็นอุปสรรค แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องแม่แถมหนึ่งเรื่อง ใครอยากฟังเรื่องต่อไปบ้างเรื่องเมื่อกี้คือลองไปสังเกตดูว่าสะพานมีไหม ศาลอะแถวบ้านอะมีศาลไหมในสะพาน
ปิดเสียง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 
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องคนนี้บอกว่าเคยฟังค่ะยายเคยเล่าเนี่ยมุกกี้
อุ้ย ศาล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 อยู่ตรงวินมอไซค์เลยค่ะ
ใช่ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งแม่แถม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พ่ออย่าแกล้ง เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างนี้ ปิดเพลงเถอะค่ะเขาขอร้อง
ปิดเพลง
อุ้ยแม่รูปในเพลงก็น่ากลัวน่ากลัว
อ่ะมาเพิ่งมาไม่เป็นไรเดี๋ยวจากฟังตอนต้นคลิปก็ไปดูกันอีกทีนึง
เออใช่
อ่ะเรื่องที่สองแม่จะแถม บ้านแม่อยู่ที่อำเภอบรรพตที่จังหวัดนครสวรรค์บ้านแม่แม่เป็นคนอยู่ติดวัดเลย ติดเลยเสาร์อาทิตย์วันหยุดปิดเทอมก็เข้าไปเล่นในวัดกับพระเนี่ยแหละ แล้วเนี้ยหลัง ในวัดมันก็จะมีเมนอยู่แล้วเนาะ มีเมนอยู่แล้วใช่
เมนเผาศพเมนเผาศพปะ
และวัดเนี้ยน่ากลัวตรงที่วัดส้มเสี้ยวมีเมนแล้วไม่พอข้างหลังเมนมีต้นโพต้นใหญ่มากซึ่งแม่เกิดมามันก็มีต้นโพต้นนี้แล้วอายุมันก็คงจะหลายหลายร้อยหลายพันปีใช่ไหมเลิฟไปเห็นใช่ไหม
หนูยังเห็นอยู่เลยนะตอนหนูไป เห็นเห็น
คือมีเมนอยู่ตรงนี้ต้นโพใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ เข้าใจปะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็มีต้นโพมาอายุแบบนานมากหลายร้อยพันปีใช่ใหญ่จริงๆแล้วแม่ก็ไปเล่นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นบ่อยๆแล้วตอนเด็กๆอ่ะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่วัดส้มเสี้ยวน่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง
ตอนแม่ยังเด็กเลยนะเขาก็จะมีคนงาน ในวัดเนี่ยเขาจะมีปรับปรุงตรงศาลาตรงหลังเมนเขาก็จะมีคนงานที่
ๆอุ้ยเมื่อกี้เสียงเด็กที่ไหนคิด
จริงเหรอ
เมื่อกี้หนูได้ยินอยู่เอ้ย
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็คนงานเนี้ยจำเป็นจะต้องไปตัด
เอ้ยหนูมีค่ะตอนนั้นหนูไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วอะไรสักอย่าง
เออก็ต้องไปตัดต้นโพอันนี้เพื่อที่จะปลูกศาลาใหม่ทับกับต้นโพ เขาก็ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปไปตัด ต้นโพ ตัดยังไม่ทันได้ตัดเลยแค่ปีนขึ้นไปเอาเลื่อยชึกแค่เนี้ย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นโดนสะบัดตกจากต้นโพลงมาเลยคือต้นโพสูงประมาณตึก4
ตก อุ้ย
ชั้นน่ะ
เนี่ยเราอยู่ชั้นที่สี่
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาตกลงมาตกลงมาเสร็จปุ๊บเขาก็ไปหาหมอไปทำแผลไปเข้าฟงเข้าเฝือกอะไรแล้วตอนคืนเขาฝัน คนที่ผู้รับเหมาที่เป็นเจ้าของงานคนที่ขึ้นไปตัด โดนเข้าฝันหมดเลย
เข้าฝันฝันว่า
ฝันว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยอุ้ยพูดแล้วขนลุกเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย ชุดไทยสวยเชียวแหละ เดินมาหาเขาแบบว่าตัวเย็นๆเดินมาหน้านิ่งๆเลยอุ้ยขนลุก แล้วก็บอกว่า ทำไมต้องทำร้ายฉัน แล้วสักพักเลือดก็ซึมออกมาตามแขน ซึมออกมาซึมออกมาตามหน้าตามรูขุนขบขุนเอยอะไรนะรูอะไรนะพี่
รูขุมขน
รูขุมขน
รูขนขน
ใช่ ซึมออกมาเลยอ่ะคือทุกคนโดนเหมือนกันหมดคืนนั้นแล้วก็นั่งร้องไห้กรีดร้องในฝันนะในความฝันนั่งร้องไห้กรีดร้องกรีดร้อง แล้วเขาก็สุดท้ายแล้วกรีดร้องกรีดร้องในฝันเนี่ยก็แบบว่ามีบทสนทนากันเยอะแยะมากมายแต่ว่าตอนสุดท้ายก่อนจะตื่น ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
ทำไม
เขามายืนชี้หน้าแบบนี้ แล้วบอกว่าถ้ามึงตัดต้นโพต้นนี้มึงจะไม่มีชีวิตรอดเลย มึงต้องตายภายใน3 วัน 7 วัน แค่นั้นแหละทุกคนสะดุ้งตื่นหมดเลยประมาณ 6-7 คนตื่นหมดเลย ตื่นแล้วตอนเช้าแบบ ก็เป็นสังคมต่างจังหวัดนะตอนเช้าเขาก็จะตื่นกันแต่เช้าตี 5อะไรเงี้ยมาตลาดมาวัดทำบุญเขาก็มานั่งคุยกันที่สมาคมที่วัดคนแก่มานั่งคุยกันว่าตายแล้วเมื่อคืนฝันอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาคุยตรงกันว่า7คนเนี่ยฝันเหมือนกัน
ว้าย พ่อ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามาคุยกันไปหาเจ้าอาวาสที่วัดนั้นเลยว่าเจ้าอาวาส
ปิดเสียง
มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเจ้าอาวาสจะทำยังไงเจ้าอาวาสบอกว่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดไม่ต้องปลูกทับตรงนั้นแล้วให้ท่านอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วทุกคนเนี่ยต้องไปขอขมาหมดเพราะไม่งั้นจะตายภายใน3วัน7วัน ทุกคนก็ไปขอขมามีดอกไม้ธูปเทียนเยอะแยะมากมาย นั่นแหละแล้วก็ทุกคนก็รอดจากชีวิตตรงนี้ไปได้โอ้ตอนนั้นแม่เด็กมากแม่ก็ฟังเขามาอีกทีนึงเพราะเรื่องตอนแม่เด็กพอดีเขาก็กลัว เฮ้ยใครเปิดประตูอะ
เฮ้ย
อ่ะเรื่องผีของแม่มีเท่านี้ใครอยากจะคุยอะไรกับเลิฟกับแม่พูดมาเลยใครมีเรื่องผี ก็บอกมา เพราะว่าที่แม่เล่าอ่ะเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นที่แม่ฟังมาคือแม่มีเรื่องเยอะมากเดี๋ยวแม่จะมาไลฟ์อีก หลายๆรอบแล้วกัน
แม่หนูว่าเราถ้าสมมุติว่าเรา Live อันนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย หนูว่าเราควรที่จะเล่าเรื่องตลกฮาๆเราปิดท้ายด้วยตลกฮาๆไหมเพื่อนๆจะได้หายกลัว
เพื่อนๆจะได้หายกลัวหรือว่าเลิฟจะได้หายกลัว
หนูด้วยอะเอาเล่าเลย
อันนี้แม่พยายามเอาสาหร่ายออกจากหน้านะ <laughs> เมื่อกี้กินเลรสสาหร่าย <laughs> ติดบานไปหมดเลย
ไม่มีนี่เห็นไหมหน้าใส
เอาอีกค่ะเอาอีกค่ะเอาพอแล้วค่ะหนูกลัวช่วยบอกทีผีในห้องน้ำ
ผีในห้องน้ำ
ใช่ค่ะอุ๊ยใครตดวะ <laughs> พูดอีกหนูค่ะหนูตดเหรอ หนูไม่มีกินข้าวยัง
ใครเคยได้ยินตำนานญี่ปุ่นไหม
ขอเข้ามาจากหนูอะไรคนฟังโอ๊ยจบเถอะค่ะเล่าอีกเล่าอีก
อ่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆแม่มีเรื่องผีเยอะมากเลยนะจะบอกให้
อันนี้มันเป็นตำนานหนูจะเล่าได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไม่เอาเรื่องแม่ดีกว่าเด็ด จะแถมดีไหมน้ออีกผีหนึ่ง
เอ้าหนูอยากฟังหนูอยากเล่าบ้าง
ผีในโรงเรียนก็ได้ตอนอนุบาล
ปือขา
เมื่อกี้มีคนบอกว่าผีในโรงเรียน
ผีในห้องเรียนน้ำ
คือมันไม่ใช่ผีอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนต้องระวังนะ
แม่หนูขอไปสลับกับแม่ได้ไหมพ่อนั่งอยู่นู่นนะ
ไปลุกมาฝั่งนี้ อ้อมทางนู้นอ้อมทางนู้น
ว้า
เดี๋ยวขอสลับฉากนิดนึงนะเพราะว่าเลิฟกลัวเพราะเลิฟอยากมานั่งตรงกลาง
เออ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องผีอันนี้ไม่ใช่เรื่องผีอันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องตอนที่แม่อยู่เด็กๆคือน้องๆสมัยเนี้ยจะอยู่ในโรงเรียนที่โอเคแล้วมันไม่ได้ดูแบบน่ากลัวเหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนแม่เรียนโรงเรียนลาซานแต่ที่นครสวรรค์นะเออโรงเรียนเขาก็จะดีเนี่ยในห้องอ่ะแต่ตอนที่แม่เป็นเด็กเลยตอนอนุบาล1
เพราะ
2 3เลยอ่ะมันจะมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำสำหรับเด็ก ตึกเด็กเลยนะใครเรียนโรงเรียนโชติบ้างโรงเรียนโชติโรงเรียนลาซานนครสวรรค์ ตอนเด็กๆเลยอ่ะมันจะมีห้องน้ำเก่าๆอยู่อ่ะที่ตึกของเด็กประถมอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีห้องน้ำประตูสีน้ำเงินหน่อยนะแล้วก็เป็นแบบว่าตักใช้ขันตักจากอ่างอะไรเงี้ยเอ้ยจากบ่อเนี่ยมาลาดเป็นเขาเรียกว่าส้วมซึมไม่ใช่ชักโครกสมัยนี้
ผีสะพานลอย
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เล่ากันมา แต่คงไม่ใช่ที่โรงเรียนโชติหรอกมั้งอันนี้คืออธิบายให้ฟังเขาเล่ากันมาแม่ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะเขาก็เล่ากันมาตั้งแต่แม่เด็กๆแต่แม่ชอบเรื่องนี้เพราะมันตื่นเต้นดีแม่ก็เลยฝังใจเขาเล่ากันมาว่าเด็กสมัยก่อนเนี่ย วันปิดเทอมวันสุดท้าย วันปิดเทอมวันสุดท้ายเด็กอนุบาลตัวน้อยเลย รอแม่มารับเด็กผู้หญิงด้วย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ระหว่างรอแม่มารับ คนก็ออกทยอยออกเพราะปิดเทอมทุกคนจะกลับไวพ่อแม่รีบมารับหมดเลยใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำห้องน้ำอันนั้นแหละ
ไม่กล้าอาบน้ำเลย
พอเข้าไปแล้วเนี่ย ก็นั่งเข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วเนี่ยพอนั่งไปนั่งมาน้องก็ด้วยความที่เป็นเด็กก็เข้านานไม่หือไม่อือภารโรงก็มาเดินตรวจเช็คความเรียบร้อยเตรียมจะปิดรั้วโรงเรียนเพราะมันจะ 5:30 แล้วเพราะจริงๆสอบเสร็จสมัยก่อนเนี่ย บ่ายสองครึ่ง ก็สอบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ภารโรงก็เลยเดินมาเช็คห้องน้ำเช็คแบบไม่ละเอียดอะล็อกห้องน้ำห้องที่1แครกน้องก็เข้าห้องที่4ล็อกห้องน้ำห้องที่2แครกไม่ยอมเปิดดูล็อกห้องน้ำห้องที่3แครก
ผีจะแตกแล้วค่ะ
เด็กคนนี้ก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่ ภารโรงก็มาถึงล็อกห้องน้ำห้องที่4เลยแครก มีทั้งหมด6ห้องห้อง5ห้อง6ล็อกเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ยังไม่รู้ตัวยังเข้าห้องน้ำอยู่ เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ถูกไหม ไม่มีโทรศัพท์โทรหากันไม่ได้ว่าลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหนไม่มีเด็กก็ถูกขังอยู่ในห้องน้ำในวันปิดเทอมสอบเสร็จวันสุดท้าย แล้วก็ถูกขังอยู่ในนั้น
กี่เดือน
แล้วทุกคนก็ปิดเทอมเมื่อก่อนไม่มีเรียนพิเศษนะ ไม่มีนะสมัยเด็กๆอ่ะ
กี่เดือน2
ทุก
วัน 3 วัน
2 เดือนปิดเทอมใหญ่
ฮะ
พอเขาถูกขังอยู่ในห้องน้ำทุกคนกลับบ้านภารโรงก็ไปนอนที่บ้านภารโรงเสร็จแล้วเนี่ย แม่เขาก็ประกาศตามหาลูกคุณครูทั้งโรงเรียนก็ช่วยกันหาออกไปเดินตามหาโดนลักพาตัวนู่นนี่นี่นั่น แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผ่านไป2 อาทิตย์ ภารโรงก็มาเตรียมทำความสะอาด แล้วก็จะมาซ่อมห้องน้ำก่อนที่โรงเรียนจะเปิด ก็ไปเปิดประตูห้องน้ำทีละห้อง ทีละห้องทีละห้องพอมาเจอห้องที่4เปิดแกรก แค่นั้นแหละ เจอเด็กแบบว่านอนตายอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อืม
ตายแล้วแบบคาบตรงเนี้ย มีแต่อุจจาระอ่ะมีเด็กขี้มีแต่แบบอะไรเยอะไปหมดเลยสกปรกมากอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเด็กอ่ะ เขาอยู่ในนั้น น้ำมันก็ไม่ได้ถูกเติมอยู่แล้วถูกไหมเขาใช้น้ำเสร็จแล้วก็ไม่มีใครใช้น้ำก็ระเหยเด็กไม่มีอะไรกิน กินอึตัวเองอ่ะแล้วก็กินน้ำในห้องน้ำประทังชีวิตจนสุดท้ายแล้วอ่ะ2
อืม
อาทิตย์น่ะเด็กร่างกายไม่ไหวแล้วเพลียจัดแล้วอากาศก็ร้อนใครเคยอยู่ในห้องน้ำแบบนั้นมั่งแล้วอยู่กลางวันทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว แล้วเด็กก็นอนตายภารโรงเปิดออกมาภารโรงช็อกเลยอ่ะเด็กนอนแบบว่าปิ้นอืดหมดแล้วขึ้นอืดหมดแล้วอ่ะ อุ้ยขนลุกเสร็จแล้วภารโรงก็เห็นแล้วภารโรงก็ตายแล้วเอาไงดีวะ ภารโรงก็อุ้มออกมา แล้วก็โทรเรียกแม่ให้มาดูว่าใช่ลูกไหม สรุปแล้วก็คือใช่ค่ะ ใช่มันคือลูกของเขาเอง เฮ้ย น่ากลัวมากเรื่องนี้แต่ไม่ใช่โรงเรียนโชตินะแม่จำมาแต่ตอนนั้นนะแม่อยู่อนุบาลแล้วมีคนเล่าให้ฟังพอแม่จะไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นทีไรแม่ก็นึกถึงเรื่องนี้ตลอดเลยไม่รู้มันเอาจากไหนมาเล่าพี่ๆอ่ะรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย ตกใจไหมตกใจ <laughs> ถึงคนกำลังตั้งใจฟังเลยแม่ <laughs> ตกใจ โหโหน่ากลัวมากอ่ะอันนี้เล่าไปกี่เรื่องแล้วเนี่ยเมื่อกี้
มีคนบอกอยากให้หนูเล่า
มีทั้งหมด3เรื่องแล้วเลิฟจะเล่าเรื่องอะไร
ไม่รู้มันไม่มีเรื่องผีเลยอ่ะ
แม่เล่า3เรื่องแล้วนะจริงๆแม่จะเล่าEP ละคลิปละคลิปเล่า EP ละเรื่อง EP ละเรื่อง
EP ละ3เรื่อง
น่ากลัวมากใช่ ระวังนะพวกที่แบบมีเซนส์น่ะ ตอนแม่ตอนเด็กๆก็แม่ก็เป็นแบบเด็กวัดนะเนาะเล่นอยู่แถววัดอะไรเงี้ยแม่เคยลองนะ
บัก
เรื่องนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้แบบเขาเล่ากันดังมากแต่ยังไม่เล่าวันนี้นะ แม่เนี่ยเคยไอ้นี่ด้วยนะเล่นกับเพื่อนตอนเด็กๆอ่ะมีแต่แก๊งแบบเด็กแก๊งแบบกวนๆอ่ะ ไปหน้าเมนอ่ะ <laughs> ไปหน้าเมนแล้วก้มมองลอดใต้หว่างขาด้วยนะแต่ตอนกลางวันไง <laughs> ก็เลยไม่เป็นไร แบบก้มแบบไวๆอ่ะปุ๊บแล้วก็รีบเอาหัวขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้เจออะไรนะแต่มีคนนึงเจอ เอาไว้คลิปหน้าแม่จะเล่าให้ฟัง อ่ะเลิฟสะบัดกล้องทำไม
หนูไม่ได้สะบัดเหอะ
เอาไว้คลิปหน้าแม่จะเล่าให้ฟัง นะ เรื่องผีในเมน ติดตามชมคลิปหน้า
เอาอีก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 ผมมีเซนส์ผมมีเซนส์
เอาอีก เอาอีกวันโอ้ยวันนี้ จริงสิ มีเซนส์จริงเหรอ
น่ากลัวเอาอีกเอาอีกน่ากลัวมากผมเพิ่งมาเอา ทำไมน้องเพิ่งมาจะจบแล้วค่ะเล่าเลยเล่าเลย
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วเอาอีกอะไรแจกสกุชชี่เอ้ยนี่มันคลิปผีมาแจกสกุชชี่เลย
แจกสกุชชี่หน่อย นอนน่ากลัวมากไม่เอาเอาอีกผีเอาอีกหนู อ่ะหนูเลิฟกลัวไหมเล่าเลยคลิป นี้ได้ไหมคะเอาอีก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 
พอเถอะจบจบจบอันนี้คนนี้บอกพอเถอะจบจบจบเอาอีกเอาอีกเอาอีกหนูมีเซนส์หนูมีเซนส์
เล่าตอนกลางวันได้ไหมเนี่ยค่ะกลางวัน
อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราปิดเลยเนาะ
ล้อเล่นไม่ใช่กลางวันหรอกกลางคืน
เดี๋ยวไปรอชมคลิปหน้าผีในเมน เดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวบรรยากาศจะอินกว่านี้อีก อันนี้คือแม่รีบแม่ยังไม่ได้เซตอะไรให้มันดูแบบตื่นเต้นเลย
เอากระดาษสีแดงหรือสีน้ำเงินจ้า
แล้วก็ จะมีอีกหลายคลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นผีในเมน ผีตายซ้ำ ตายซ้ำที่เดิมที่แม่เจอนะ เรื่องผีนี่ต้องยกให้แม่เลยเพราะแม่นี่เจอมาหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแต่วันนี้บอกก่อนว่าช่องนี้เป็นช่องชื่อเลิฟซ่าซ่าพาฟินของเลิฟ
แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่ง
แล้ว ก็ช่องนี้จะเป็นช่องที่ของเลิฟเนี่ยเป็นคลิปเกรียนๆฮาๆคลิปตลก
แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งใสๆนั่นคือเลิฟซ่าวาไรตี้
ใครอยากจะชมของเล่นรีวิวเลิฟจะรีวิวของเล่นอะไรต่างๆแปลกๆ
พระจันทร์
แบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะอีกช่องหนึ่งนะ
ใจให้
เป็นช่องเลิฟซ่าวาไรตี้
ศักดิ์ศรี
ก็ลองไปหากด Subscribe เอาดูเนาะถ้าใครชอบแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
รักนะครับใครวะเอาอีกนะเอาอีกชก บายบาย
คลิปหน้าวันไหน
พรุ่งนี้ค่ะ
ตีอันนาคลิปหน้าวันไหน คลิปหน้าเดี๋ยวรออาทิตย์หน้า
เกิดมา
หรืออาจจะ 2-3 วันก็ได้เพราะว่า
เยี่ยงชาวบางระจัน
ช่วงนี้แม่กับเลิฟย้ายบ้านคลิปอาจจะน้อยนิดนึงเนาะโอเค ไปแล้วนะทุกคน
บายบาย
bye bye อุ๊ยอันนี้คอมเมนต์ยาวมากขออ่านหน่อยหนูมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ
เอา
ตอนที่หนูอยู่โรงเรียนค่ะหนู ในรุ่นน้องพาไปเข้าห้องน้ำแล้วพอเข้าห้องน้ำเสร็จหนูหันไปดูที่ห้องน้ำ พร้อมกับรุ่นน้องเหมือนกันเลย ผีเด็กผู้หญิงวิ่งตามมาเช่ แล้ว กดกระดิ่งกดกระดิ่งรอเลย โอเค bye ค่ะทุกคน bye bye นะเลิฟ bye bye หน่อย
บายบายพ่อไม่ต้องเอาเสียงเข้ามาใกล้เลย
bye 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 หน่อย
<laughs> อย่าจี้หู
พรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้เลยนะ โอเค bye bye หน่อย
เอากระดาษชำระสีแดงหรือสีน้ำเงินดีจ้า
<gasps> bye bye แค่นี้นะคะ
บา ย มีคนมึงไฮ มึงเข้ามา
<laughs> อย่าลืมกด subscribe 2 ช่องนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฝรั่งฝรั่ง
No idea about last <laughs> ไม่
คืออะไร
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ไปแล้วนะ
พ่อเอาพระลงมาพ่อเอาพระลงมา
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
หนูต้องไปซื้อพระหนูจะไปซื้อพระแม่ไปซื้อพระแม่
ไปแล้วไปแล้ว